เลื่อนลง
แต่จริงๆปั๊มนี่วาดยากมากเลยอ่ะ
ไม่ยาก
ยากเลย
เห็นไหมเองทำเขาจำไม่ได้เลยว่าเขาอยู่ตรงไหนนะ เส้นที่เท่าไหร่ เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สาม เส้นที่สาม
ไอ้สี่
เขาถึงเส้นที่สามอยู่เลยเนี่ย
นี่เขาอยากได้ชุดอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไงซูเบอร์
ซูเวอร์มันเป็นร่างประกอบอื่นๆ
มันไม่ใช่เหมือนพัมนี่เจ๊กแล้วไอฟัน
เคเหรอที่มันชื่อที่มันเป็นไอฟันอะ
ใช่ไง
ซูเบอร์ก็อยู่ใน Amazing
ใครอ่ะอุ้ย น่ารัก
ทอมนี่
เนี่ยภูผาจะวาดเสร็จไหมเนี่ย
นี่แบบนี้
อันนี้สลับแบบคิง
วันเนี้ย
เอ้ย นี่ไง แบบว่าของคนนั้นอะที่มันมี
อันนี้เขาวาดแล้วเนี่ยเขาวาดแล้วอันนี้ อุ้ยใครอยาก
ปลายฟ้าพี่ภูจะวาดเสร็จไหมเนี่ยให้พี่วาดก่อนสิลูก
แจ็คมันว่ามันไม่ใช่